สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวต่างชาติ ชอบมากเทศกาลดนตรีในสวนกรุงเทพสื่อโลกเตือนระวังเหตุก่อการร้าย เข้าสู่ช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนไปถึงเดือนธันวาคม บรรยากาศในกรุงเทพก็เริ่มมีเทศกาลงานแสงสีเสียงและกิจกรรมต่างๆทั่วทุกพื้นที่ และหนึ่งในเทศกาลที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศสนใจและเข้าร่วมมากขึ้นทุกปี คือเทศกาลดนตรีในสวน โดยในปีนี้กรุงเทพมหานครได้จัดเทศกาลดนตรีในสวนภายใต้คอนเซปต์ Colorful Bangkok 2024 ซึ่งปีนี้จัดทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลา 17 นาฬิกาของเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม โดยจัดสลับหมุนเวียนใน 12 สวนพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมีวงดนตรีเต็มวงหลากหลายแนวขึ้นแสดงสลับหมุนเวียนเช่นกัน ในช่อง YouTube นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีชาวต่างชาติได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่สวยงามมีสีสันได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก น่าเศร้าถ้ามันจะเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้าย ในช่อง YouTube นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีชาวต่างชาติได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านแรกครับ สนุกและมีสีสันช่างเป็นค่ำคืนที่สวยงามจริงๆฉันรักเทศกาลดนตรีในสวนเบญจกิติ เสียดายที่แผนการเดินทางไปประเทศไทยของฉันปีนี้ต้องเลื่อนไปในช่วงคริสต์มาส ไม่อย่างนั้นคงได้ร่วมสนุกเหมือนปีที่แล้ว ท่านต่อไปครับ กรุงเทพมหานครที่สวยงามเต็มไปด้วยความสุขสนุกทุกที่ ไม่ผิดหวังที่เลือกมาใช้วันหยุดไฮซีซั่น2 เดือนที่นี่ เมื่อคืนฉันสนุกสนานกับจังหวะดนตรีที่สวนเบญจกิติกับนักท่องเที่ยวที่มาจากยุโรปหลายประเทศ ท่านต่อไปครับ บรรยากาศงานเทศกาลดนตรีในสวนดีมาก ผู้คนสนุกสนานดื่มด่ำกับเสียงดนตรีด้วยความผ่อนคลาย ฉันและครอบครัวจะบินจากเนเธอร์แลนด์ไปฉลองคริสต์มาสและเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพไม่รู้จะทันเทศกาลนี้ไหม ท่านต่อไปครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่สวยงามมีสีสันได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก น่าเศร้าถ้ามันจะเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้าย เมื่อไม่กี่วันมานี้สำนักข่าวระดับโลกก็ออกมาเตือนให้เฝ้าระวัง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สถานการณ์โลกในตอนนี้ตึงเครียดมีสงครามเกือบจะทั่วทุกภูมิภาคของโลก มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่กลุ่มก่อการร้ายจะเลือกประเทศที่คิดว่าสงบและปลอดภัย ได้โปรดละเว้นประเทศไทยให้เป็นพื้นที่ผ่อนคลาย ท่านต่อไปครับ ในประเทศเยอรมนีของฉันไม่มีฟรีคอนเสิร์ตในสวนสาธารณะแบบนี้ ดูแล้วน่าสนุกอยากไปเต้นรำไม่ทราบจะจัดไปถึงวันไหน เพราะฉันจะเดินทางไปประเทศไทยเพื่อฉลองคริสต์มาสและเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพ ท่านต่อไปครับ เป็นคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่ในกรุงเทพไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนเบญจกิติทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ น่าเสียดายไม่รู้มีเทศกาลดนตรีในสวนไม่อย่างนั้นคงได้ร่วมสนุกด้วย ไม่ทราบว่าอาทิตย์หน้าจะยังจัดอีกไหม ท่านต่อไปครับ ปีที่แล้วก็ได้เข้าร่วมเทศกาลดนตรีในสวนสนุกมาก ส่วนปีนี้ไม่แน่ใจเพราะฉันจะเดินทางจากอังกฤษไปประเทศไทยในช่วงคริสต์มาส ถ้ายังจัดอยู่ก็จะไปไม่พลาดแน่นอนเทศกาลดีๆแบบนี้ ท่านต่อไปครับ ดนตรีไพเราะสนุกสนานครื้นเครงใจกลางสวนขนาดใหญ่ ในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินช่างเป็นบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกเหลือเกิน ฉันจะไปประเทศไทยก่อนคริสต์มาสหวังว่าเทศกาลนี้จะยังคงจัดอยู่นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่แน่เราอาจจะได้เจอกันในงานเทศกาลดนตรีในสวนที่กรุงเทพ เพราะฉันจะบินจากฟินแลนด์ไปกรุงเทพก่อนคริสต์มาสนี้ วางแผนจะฉลองคริสต์มาสและเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพจากนั้นก็ไปเกาะสมุยและต่อด้วยเชียงใหม่ ท่านต่อไปครับ ฟรีคอนเสิร์ตในสวนสาธารณะใจกลางเมืองหลวง ช่างเป็นค่ำคืนที่สวยงามบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและมีสีสัน กลางเดือนธันวาคมนี้ฉันจะบินจากสวีเดนไปกรุงเทพหวังว่าจะได้ดูนะ ท่านต่อไปครับ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่ประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพ จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเข้าไปร่วมเฉลิมฉลองกันเยอะมาก หวังว่ากลุ่มก่อการร้ายจะไม่ฉวยโอกาสอย่างที่สื่อระดับโลกเตือนนะ ท่านต่อไปครับ ดนตรีไม่แบ่งเชื้อชาติและภาษาจริงๆดูในงานคนไทยจะเต้นรำสนุกสนานร่วมกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเหมือนรู้จักกัน รอยยิ้มและความเป็นกันเองของคนไทยทำให้ฉันอยากไปร่วมเทศกาลดนตรีในสวนนี้ ท่านต่อไปครับ คนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมักจะพูดว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ฉันคนฝรั่งเศสก็เป็นคนต่างชาติคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในกรุงเทพนอกจากเรื่องอาหารและขนส่งสาธารณะที่ดีเยี่ยมแล้ว ยังมีงานเทศกาลต่างๆให้เที่ยวตลอดทั้งปี ดนตรีในสวนก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดบรรยากาศและสีสันดีมาก ท่านต่อไปครับ อีก1สัปดาห์ก็จะได้บินจากเดนมาร์กไปประเทศไทยแล้ว หวังว่าเทศกาลดนตรีในสวนจะยังคงมีนะ เพราะจะอยู่ฉลองคริสต์มาสและเขาดาวปีใหม่ที่กรุงเทพ จากนั้นก็จะไปเกาะช้างหรือไม่ก็เกาะกูด ท่านต่อไปครับ คิดว่าเทศกาลดนตรีในสวนที่กรุงเทพคล้ายกับเทศกาลดนตรีในสวนที่ลอนดอน ต่างกันแค่บรรยากาศในกรุงเทพจะดูชิลกว่าเพราะอากาศไม่หนาวมากในช่วงปลายปี ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปสัมผัสสักครั้ง ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนอเมริกันกำลังจะบินไปกรุงเทพเพื่อพักผ่อนช่วง high season 2 เดือน ขอบคุณที่แนะนำเทศกาลดีๆ ฉันคงไม่พลาดแน่นอน ยังมีเทศกาลชุมชนอย่างอื่นอีกไหม ช่วยแนะนำเพิ่มเติมด้วย ขอบคุณมาก ท่านต่อไปครับ บรรยากาศมันไม่เหมือนการแสดงคอนเสิร์ตที่เคยเห็นโดยทั่วไป ดูทุกคนมีความผ่อนคลายกับเสียงดนตรีและธรรมชาติในสวนสาธารณะ เพลงช้าก็นั่งสนามหญ้าฟังชิลๆ ส่วนเพลงเร็วก็ยืนโยกตามจังหวะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เห็นด้วยขนาดดูผ่านวิดีโอยังรับรู้ถึงความรู้สึกผ่อนคลาย จะบินจากออสโลไปกรุงเทพช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ ไม่ทราบว่าเทศกาลนี้จะจัดตลอดทั้งเดือนธันวาคมหรือไม่ ถ้าจัดจะได้ไปดู ท่านต่อไปครับ บรรยากาศมันไม่เหมือนการแสดงคอนเสิร์ตทั่วไปที่ฉันเคยเห็น แต่มันเหมือนทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมมากกว่า นักร้องนักดนตรีและผู้ชมทุกคนมีส่วนร่วมทำให้งานสนุกสนานและรู้สึกผ่อนคลาย ท่านต่อไปครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งความหลากหลายและสีสัน อาหารก็เด่นกิจกรรมและเทศกาลก็ดี ดนตรีในสวนก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่จัดได้ยอดเยี่ยมไม่เหมือนการแสดงคอนเสิร์ตที่ไหน ท่านต่อไปครับ บรรยากาศดีมากนั่งปูเสื่อบนสนามหญ้าฟังเพลงชิลๆเหมือนไปปิกนิกกับครอบครัวในสวนสาธารณะ หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปสัมผัสเทศกาลนี้สักครั้ง เพราะเคยไปเที่ยวประเทศไทยหลายครั้งแต่ไปในช่วงซัมเมอร์เท่านั้น ท่านต่อไปครับ พวกเราจองตั๋วเครื่องบินจากกรุงโซลไปกรุงเทพกลางเดือนธันวาคมนี้ เพื่อจะไปฉลองคริสต์มาสและเขาน์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพ ถ้าเทศกาลดนตรีในสวนกรุงเทพยังคงจัดอยู่คงไม่พลาดแน่นอน ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ แน่นอนมันเป็นเทศกาลดนตรีในสวนที่ไม่เหมือนที่ไหน ผู้คนที่มาร่วมงานเหมือนมาร่วมกันทำกิจกรรมจึงทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและผ่อนคลาย เหมือนนั่งฟังเพลงอยู่ในสวนหลังบ้านชอบบรรยากาศแบบนี้มาก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวต่างชาติ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งโลกครับ